วันนี้ครับอยู่ใน NTV Customer หรือว่า TFP นะครับหรือ Fuck Best กันนะครับ เดี๋ยวทำไมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมดื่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 ม Gaming ทุยเราอยู่ในเกม เกมหนึ่ง เป็นเกมแนวบู๊ที่มีถึง5ภาคนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า แม่งเร็วๆหน่อยวะ Devil May Cry กันนะครับนี่ก็เป็นการเล่น First Play เรามาเล่น New Save เลยดีกว่า ตอนนี้เราจะได้เป็นบุตรชายของ Dante นะผมขอเล่นเป็น Devil Hunter ดีกว่า เป็นของแท้ครับนี่ของแท้ นะครับ เฮ้ย Dante เป็นบุตรชายของ อันนั้นนะส Prada หรือว่าปีศาจหรือว่าเจ้าแห่งนรกนะฮะ skip ในเรื่องก็ไม่ได้นะ skip ยังไงก็บอกเหมือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้กูตัดคลิป skip เลย โอเค
No, you can't have more time.
กำลังคุยกันอยู่
Know the terms, know the consequences.
skip ยังไงวะเนี่ย
No, this is not a veiled threat.
ภาพก็สวยเลยทีเดียวนะ
This is a direct one.
ฮะ
Should you fail to comply, the collapse of the economy will be on your head.
ยี ดู
I will make sure that you are stripped of power,
แต่เอ้ยเห็นแต่ดู
shame,
ตรงกลางๆไม่ได้ดูตรงด้านหน้า
and hate.
ไม่ได้ดู หน้าอุบาทจะเป็น
Is that clear enough for you? Yeah. Friday it is then. You have a good night, Mr.
อุ่นไหนอะไรมึงล่ะไอ้แก
President.
เจดู
Did you get it, my darling?
โอ
Over a trillion.
้ดาริง
Oh.
โอ้
Soon I will own everything worth owning. I will control the world through debt. I have absolute power.
The world is at last
ทำไมไฟมันน่าเชื่อวะ
bitch, as am I. Nothing left to grab it by the hair, bend it over, and... What's the matter? What's the matter?
อะไรอะ นั่นมัน What a learn
A loose end.
I believe I can fly
The son of the traitor Sparta,
I believe I can fly
Dante.
เฮ้ย I believe I can fly
He's still out there.
The hunters will find him.
I believe I can fly โอ้น่าเชื่อมาก
They found Sparta in his war.
จะปวดหัวเลย
And when they do,
I will rip open his chest with my bare hands.
สค ริปต์ กูไม่ได้มาดำเนินเนื้อเรื่องเว้ย
Beating heart.
ดีมาก Capcom นี่โอ้ shit what the fuck TV channel โอ้ fuck bitch โอ้ย ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกมั้ง Story Submission Let's say away โอ้ โอ้ อย่ามาแฟบกันตรงคลิปผมนะ อย่ามาแฟบกับคลิปผมนะครับ แดก เฮ้ยมึงใครอ่ะเฮ้ย ไม่มาขอ skip เลยดีกว่าแม่งเสียเวลา โอเคแกถึงโอ้ shit ยังไม่หมดกับชาวแบบนี้อีกแล้ววะ Dante อย่าจัดหนักดิวะ กูมาเล่นให้ผู้ชมเขาดูในช่วง test เกมไม่ได้มาดำเนินเรื่องเว้ย เฮ้ย Dante ภาคนี้ขี้ยาหน่อยนะนั่นคือแม่ของเขานะฮะ ใช่ไหมวะ โอ้สิ
The demons have been increasing their power for millennia. They're on the verge of controlling the entire planet. Citizens, we've been kept asleep in a manufactured illusion for too long. We must wake up.
แรปเตอร์ เดี๋ยวขอคัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ
What you want?
เอ้ย Dante โป๊ อยู่
He left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about? Who's on me?
เอ้ย Dante ภาคนี้มันไม่รอเหมือนภาค4เลยวะ มาแล้วครับสัตว์ประหลาด ผมมาจากนรกนะฮะ แหมนั่งเรือมาเลยให้เทคนะสัตว์ประหลาดภาคนี้ เอ้ยไม่ได้นั่งเรือนี่มันคนมันเดินผ่านน้ำมันวะ Dante กูมารับมึง มารับกูทำไมวะ มึงไม่ต้องบ่นมากเอาไว้กูว่าสลิปน็อตสลิปน็อตเว้ย ว้าย เฮ้ยบ้านกู เฮ้ยทำเพื่อใครเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วไง เฮ้ย ขี้แล้วเฮ้ยเหี้ยแล้วชิดนี่แปลว่าขี้นะถ้าแปลเฉยๆเลยล่ะแปลแบบเป็นคำอุทานก็แปลว่าเชี่ยนะครับ มากับกูเรื่องอะไรจะไปอุ้ย Dante แก้ผ้า
Get your filthy fucking claw off my trailer.
ยังรอ อย่ามาทำบ้าใส่ฉันนะเฟ้ยเถอะกระจอก ยอ เซนเซอร์ทำไมวะเนี่ย โอ้โห พิซซ่าปิด โอ้สุดยอดมากใส่กางเกงแล้ว หยิบอะไรมารองเท้าไปแล้วโอเค เริ่มต่อสู้กันได้แล้วนะ เฮ้ยมันมาละ มากันครบเลย จัดการมันเลเซอร์เซคันใช่ไหมวะเลเซอร์ เฮ้ยแต่ต้องสู้เหรอ มันจะวิ่ง นี่มาแล้วดาบประจำตัวฮะ แต่ไม่เห็นเหมือนภาคสี่เลยนะ นี่คือ Dante ตอนวัยรุ่นนะฮะต้องการต่อสู้ใช่ไหมคีย์เดิมฮะน่าจะเหมือนกับพาร์ท คิว อ๋อกดคลิกนะ ยอ เฮ้ยเฮ้ยโยโย 1 2 1 2 3รัว สวัสดี โอ้ชิต กด F เสยแล้วฟัน แม่สเต็ปเดิมจริงๆ ไม่มีเสยแล้วฟันนี่ไม่ใช่ Devil May Cry นะครับ โอ้อย่างนี้ได้ด้วยฮะ กด F ขึ้นลากขึ้นบนแล้วก็ลงซัดลงล่างได้ด้วย เอากำกูยังไม่ได้ทันลักซัดลงล่างเลย เนี่ยกด ไม่กระโดดวะ Dante อ๋อกด shift นี่คือหลบ เนี่ยกด shift สั้นสั้นลงเลย อู้จูอู้จู ไม่ผิดหวังจริงๆซื้อมาเกมนี้800กว่าๆนะฮะ แต่ไม่ผมไม่ได้ซื้อหรอก เพื่อนผมซื้อให้เจ๋งไหมล่ะเพื่อนผม นี่นะ โอเคเลดออกก็เอาไว้เพิ่มเลือดตามเคย อะไรอะไรนี่ เยโด โอเค อ้าวตามฉันมา Dante ได้อยู่แล้วพวก อุ้ยกระโดดได้สองชั้นอีกจริง เฮ้ยปืนแขวนแบบยกทรงเฮ้ยปืนกู เยเด้โหดไหมล่ะ แขวนกับอะไรไม่แขวนนะฮะ เฮ้ยอุ้ยเกือบ เฮ้ย น้อยยิงพลาด ไปอยู่แล้วเว้ยเรื่องอะไรจะไปอยู่วะ เชี่ยโอ้โห เยอะอุ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบหล่น รถเมล์ โย่ ไปแล้วเว้ย อย่างสวย
Ebony,
เอลนี่กับเอเวอเร่
Ivory,
เธอนี่มันดีจริงๆขี้มดนาเฮ้เฮ้โย่ โอ้เวนี่ โอ้ Battle Bad Bad Host นะครับ
Target practice. Right on.
Bad Host เวลาใช้กดยังไงวะ อ๋อกดคลิกขวาฮะแหมนี่ไม่ต้องสอนก็รู้ ค่ะโอ้ยลืมดูโอ้ย เฮ้ย โอ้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 ชิต เฮ้ยลืมดู นี่ รอมันลงมาไม่มีใครสามารถ มองผมจากที่สูงยกเว้นพ่อแม่ผมได้ นี่ ต้องกดคลิกรัวๆนะ เฮ้ย Dante เดี๋ยวล่วงเฮ้ยเฮ้ย หลับ เฮ้ยมีอะไรบอกอะไรวะ นี่เหรอ ผ่าสองท่อนเลย ยัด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 ดูคอมโบดูคอมโบระดับดี ระดับดีนะนี่ระดับดีเชียวนะฮะ ก็เล่นครั้งแรกแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เพิ่งโหลดเสร็จแม่ๆเลยนะ Sonic Dream โย่ อะไรฮะ สโลโมชั่น ไอพวกแมงมุม
Dante!
ตามมา Dante
Don't shoot! My name is Kat.
ฉันเอง
I'm not a demon. I'm still in the real world. You're in limbo.
How come I can see you clearly?
แกเป็นใครวะ
I'm a medium, a psychic.
ฉันชื่อมีเดียมหยุดก่อนใจเย็น
I can peek into limbo and communicate with you. I can see you,
ฉันไม่อยากทำร้ายนาย หรอกนะ
talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
ฉันมาช่วยนาย เฮ้อ
And if I pull the trigger?
งั้นก็คอยช่วยเหลือหน่อยแล้วกันนะ
Why?
ขอบคุณ
I'm risking my life here for you.
นายจะฆ่าฉันเหรอ
I want to help.
ฉันไม่รู้นายต้องการอะไร
I don't need your help.
ได้แต่
The hunter has dragged you into limbo.
เธอต้องช่วย ฉัน
I
เธออย่าไปเถอะ
can get you out.
เชื่อฉันสิแต่ฉัน
I've been down here before. I know how to get out.
ต้องไปเป็นความสุขของ
If brother ever shoots up the demon dragged you in here.
ฉัน
You don't want to fight the hunter.
ไม่ มันจะฆ่านายหมดนะ
He's not your regular demon.
นายคงรู้ดีนี่
Follow me. Now.
ตามฉันมาก็ได้ เฮ้ย อีนี่ตบแม่งเลย มันไส้มันไส้ไอ้พวกนี้ เฮ้ยเก เป็นไรวะ เอาเดี๋ยวช่วย อะไรเนี่ย New Item Font So เฮ้ยเล่นเกม ร้อยจริงๆเลย ปิ้วนี่ เคลียร์เคลียร์เคลียร์พวกนี้ขึ้นไป เคลียร์ขึ้นไปให้มันโดนชำแหละ เว้น ไม่ฮะขอไม่เล่นเขียนก่อน ชอบบูสดสด เตะก็เคลียร์มันจะได้ โอ้ลืมดู เคลียร์ขึ้นไป เคลียร์ขึ้นไปโอ้ย อะไรฮะ นี่ อัปเกรด อัปเกรดของตัวอะไรวะ หลับ เยโด แชะสกรีน อ้วล้มเอง มันอัปเกรดยังไงอะ เดี๋ยวลองกดมั่วๆก่อนแป๊บหนึ่งโอเคไม่ต้องสนใจอัปเดตก่อนแล้วกัน จำก่อน ไปไปไป double jump เอาให้กระโดดไม่ได้วะ กระโดดได้ละอะไรวะเนี่ย Golden Orb โย่ พี่อยากเล่นม้าหมุน นี่มันม้าหมุนในตำนาน แบบนี้ก็ไม่มีให้ดูนะต้องใช้ Six Sense นะฮะ อะไรแล้วเนี่ยโอ้ shit what the fuck อัปเดต อ๋อนี่เป็น shop ไว้อัพสำหรับอัปเดตนะฮะ double jump ไหนดู skill หน่อยดิ เหยียบหัวไม่เอาดีกว่า เอาเกี่ยวกับดาบดีกว่า นี่ก็ได้ หมดแล้วโอเค1 2 1 2 3เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ เฮ้ยอะไรอะ Dante เฮ้ย โอ้มาแล้วอุ้ย
Damn my coat.
มันทำอะไรของมันวะ
Get up there.
ทำอะไรอะ เดี๋ยวแกก็ต้องรู้เอง เพราะฉันจะฆ่ายังไงล่ะเอาไปเลยเล่นตีล้อกันไหมภูมิปัญญาไทย เฮ้ยใครจะไปเล่นกับแกเราไร้สาระจะตาย นี่เอาเสื้อฉันมาเลย ไม่มีชุดนี้มันอยู่ไม่ได้นะเนี่ย ฮะมันคือสูตรประจำกายฉัน
Breaking news.
ประกาศนะครับตอนนี้นะครับมีอะไรอาละวาดเลยไม่รู้สาเหตุนะครับ โดยตอนนี้นะเราไม่สามารถมองเห็นนะฮะเพราะว่า Dante นั้นเป็นบุตรชายของส Prada นะจึงสามารถมองเห็นไอ้พวกนรกได้นะ มาลอง skill ใหม่กันหน่อยดีกว่า อะไรฮะ อะไร อะไร ก็ยัง เจ๋ง1 2 1 2 3นี่กับลุงโหดกระโดดยิง โอ้ชิดมาแล้ว เฮ้ยน้ำตุ๊กแกเลย วันนี้เอาไปนี่พลาสมาคัสเตอร์โอชุหลบได้อันตรายจริงๆเลย เกือบเอาเวละ อะไรมึง เปิดออกมาดิ อุ้ยชิต เว้ย โอ้ตกใจหมด ต้องใช้กุญแจอะไรแล้ว อ้าวเฮ้ยเวน จะเอกูเลย เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ล่วงไป เหม็นปากจริง
Exit.
เย่เจอทางออกแล้ว หยุด
Not good.
อะไรอีกแล้ววะ
Yeah, whatever.
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เอ้าพวกตัวเสือกมาอีกละ หลับ มากันเป็นแถวอย่างนี้ต้องจับสักหน่อยอุ๊ยโดน ขอบเขตห้องนี้มีจำกัดนะฮะ อุ้ยกำหลบ ยิงเข้าไป แบะ เอาเสือกอยู่ไกลโอ้ชิต ชิต เร็วดิเฮ้ย ปุ๊บ นั่นไงโดนกูเต็มๆเลยโอ้ ตายห่าแล้วเนี่ย มาละหัวควาย กำ เฮ้ย Dante นี่เหมือนภาค3เลยว่ะ แต่กูไม่ชอบว่ะ
That won't work.
Why not?
He's bulletproof.
นายยิงมันไม่เข้าหรอก อย่างฉันน่ะถ้าเป็นฉันน่ะ ถ้าเป็นฉันจริงๆนะ ฉันจะต้องใช้สิ่งหนึ่งอุ้ยอุ้ยอย่าเข้ามุมมองไกลดิวะกูมองไม่ถนัด โอ้มึงวิ่งสบายใจเฉิบเลยนะ ชิดบอลลอย เยเดอร์ แต่ความจริงมันไม่ได้ลอยหรอกนะเห็นไหม แค่มันเราจะเหมือนกับเราชนไปแล้วโอ้ กับตัก เฮ้ย มาเลยดีกว่าไอ้ขี้ป๊อต เริ่มสู้กันได้แล้ว
Wait!
เป็นฉันต้องใช้ไอ้นี่โมโลจา หลับ
You can fight him now.
ได้สู้มันได้ไหม ฮันเตอร์
Hunters are brutal fighters.
ได้เซ่ไม่ได้กูจะเป็นพระเอกไหมล่ะ ไม่ยิงปืนรถนิดเดียวเอง เฮ้ยใครจะไปอยู่ ใครจะไปอยู่ให้โดนแดก อุ้ยหลบหลบหลบ นี่นี่ เฮ้ย เป็นไงล่ะล้มแล้ว ล้ม ฟันฟัน ล้มแล้ว โอเคเกือบ เอามันปีนขึ้นไปละ เฮ้ยพวกรับ ชึบชึบ ยิงมาดิ หลบ คอยสังเกตตรงปืนมาฮะ หลบ เก่งไม่เจอ หลบ ผมมาได้ละไอ้ตุ๊ด เฮ้ยต้องเจ็บจุงเบย เกือบโดนหน้ากูมึงรู้มึงไหม เฮ้ยทำเพื่อใคร โย อุ๊ยโดนละ อย่า ล้มล้ม ล้มดิไอ้กระดูกไก่เฮ้ย ฟันฮะจะแรงมาก ไอเกโดป๊อตนี่ว่าเอาไปแจกพลังดาโค เอาละอุ้ยกำมองไม่เห็นนะ อุ้ย เฮ้ย กำไม่กูตายแน่ๆเลยงานนี้ ดูเรื่องฮะ โอ้โหกูได้ตายแน่ๆเลย แม่งมึงมีดหรือมึงเป็นกงจักรวะนั่นเอาสักอย่างดิเฮ้ย ตายแล้วกู ใช้ก็ได้วะ อ๋อโกออมเนี่ยเอาไว้สำหรับชุบชีวิตนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาคิดมันเลยทีเดียว ยิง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  กากว่ะ ล้มล้มล้ม <laughs> ดูหัวมันดักสั่นแม่งเป็นแบบชาวล็อกเลย เชี่ย ชิตเฮ้ยโดนแดกไหมท่านกู ไปละไอ้นี่ตุ๊ดจริงๆ ยิงมายิงมาจุ๊บจุ๊บหลบเว้ย หลบเว้ย หล่นลงมาไอ้เก ล่วงโอ้โหเจ็บจุงเบย เฮ้ยไอ้ฉานะเว้ย หลับ
Game over.
เกมจบแล้วนะ ยังไงเทพของนรก
Son of who?
ก็มาฆ่าแกอยู่แล้วอะไรนะเทพนรกสปาร์ตาไง จะต้องมาฆ่าแกอย่างแน่นอน <laughs> เข้าใจหรือเปล่า เฮ้
Poor mother.
เหรอ
I don't know
งั้นขอให้นายโชคดีนะจ๊ะ
Son of a bitch, you wouldn't be the
ลาก่อน รับหนึ่งตัว โอเคครับยังไงมันก็จบ chapter แรกกันแล้วนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ